ใจถึงเมื่อวันป่นมาเฮาหาไหลเซอไหลก่อเลหาเลี้ยงโวเลี้ยงควายเลหาเลี้ยงโวเลี้ยงควายตีเนอตรงหน้าเยอะกว้างตีเนอตรงหน้าเยอะกว้าง
พี่สร้างพี่สร้าง กว่าโว้เลยมาละนั่นเคี่ยมาเคี่ยมาหา
อ๋อ อันนั้นวัวขุนสามล้อเออน้องเออ
หา โว้ขุนสามล้อแทงอ่ะ
เออ แม่นะว่ามาถ่อมอำพิษ
พี่สามนั่นกว่าเนี้ยคนสามล้อแทงเมื่อไรฮะอี
ก็เมื่อพี่สังลูกเมืองนิกป่านให้ลงมานั่นน่ะ มาหันขุนสามล้อนางอูเปี่ยมหาวตึกนางอุบกันอยู่ในลาวแลเขาห้องเมื่อเหลวนั่น พี่สั่งไรเมื่อเฮ็ดแขกเขาเออเมื่อกินข้าวกินน้ำหรือเฮอหรือใจหลีงามยาวเพื่อพี่สั่งได้ลงมานั่นหอมตอนวัวบันแทงสองตัวนั่นน่ะน้องก็ เขาว่าให้เป็นที่หมายที่ต้องว่านั้นพอลงมาอยู่เมืองกวนเอาให้ใจถึงเขาพองว่าในว่า
ให้ว่าขุนสามล้อนางอู้เปี่ยมแน่ไม่ก้านสามตาแค้นไว้ในล่ะ หาห้อมฮื้อกว่านางอุบกันอยู่เนื้อลาพุ่นหาไหลพี่สร้าง
อ่า หมอกไม่การสามตายมันจางขาลาขาลองอย่างไอ้น้อง พันเฮาสองก็ข้ามกว่าข้ามมานั่นน่ะแน่ พี่สาวอะไรก็ยิบตัวเออ เขาว่ามันกีดตั้งนะวะเขาเดี๋ยวสะพายเป็ดเฮวันนะวะนั่น
อ๋อเมื่อเร็วขุนสามล้อนางอู้เปี่ยมเฮาก็ตึกอยู่ลีกินหวานฮะนอ
อยู่ลีกินว่าแน่น้อง หอมเลยก็พิษเพอรู้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปานเป็นภาวะเสานาเอาจมเซอเสอเตนาถึงมาเข้าปอข้าวปัด ถึงมาเข้าปอข้าวปัด กลางคืนอำลับอำลือเลื่อนมนเฮอแรงทองปัน
พี่สร้างพี่สร้างอำไรเฮ็ดหน้าเหมือนเปิ้นห้า
ผมไรเฮ็ดไอ้น้องเออ
อำไรเฮ็ดหน้ากูว่านำเอาข้าวเวลากินหาไหล
อ๋อ เอาข้าวที่ก้นเท้ามันมากินเออ
ก้นเท่าที่ไหลหาอีตามหันวิสางมีก้นเท่าอำใจห้า
ก็ก้นเท้าอันมีอยู่เนื้อเรือนนั่นน่ะไอ้น้องก็
หากว่าเนื้อเรือนแห้งอ้าว
เออ
พี่สั่งตั้นกว่าเนื้อเรือนเมื่อไหร่ฮะอีตั้งวันตั้งวันหันกายอยู่กาเฮือน
ก็เมื่อพี่สั่งผัดคุณสามล้อเน่าเปี่ยมเข้ามานั่นน่ะพี่สั่งไหลลงมาเว้เนื้อเรือนทางเออ เมื่อพี่สั่งลงมาเวนั่นมาหันก้นเท้าเตื้อตำเข้าแลพี่สั่งเลยเข้ากว่าจ้อยมันตำเข้านั่นน่ะเผื่อพี่สั่งได้ลงมา หอมเอาข้าวสารนั่นตอนมันแทงเออน้องเออ ได้อ่ะกินย่ำใบโมดอ่ะน่าย
อ๋อ ที่เหนือเรือนบุญมันมีจากตำข้าวฮ่าฮ่า
อ่ามันมี เนี่ยปูน่ะ
อ้อ เมื่อพี่สั่งมาเว้เนอเลือนั่น อำมาเว้กลางวันป้าคาฮ่า
อ่าเมื่อว่าวิ่งไหวน้อง มาเวกลางวันไรเจ้าหือลาไม่เป็นเผากำเหลียวเออ มีอมจิ้มจ้าแน่เขาอย่าเฮ็ดไอ้น้องเออ กำเพิ่มยุ่มเฮาเออ มาตัวพี่สั่งนายบ่เฮ็ดก็เฮ็ดอันจื้อใจในหลายหลายอ่ะ
อ้อ ว่านั้นคาฮ่า
เออ
ใจถึงวันเมื่อหน้ามาเฮาหาได้อยู่เจิงฮือเปิ้นขี่เครื่องบินรถไฟ เปิ้นขี่เครื่องบินรถกาเฮาหายังตึกไปลินเฮาหายังตึกไปติน พี่สร้างพี่สร้าง ใครถามต้วยเต้ๆนะ อันพี่สร้างกว่ากว่ามามา กว่าเนอเรือนเนอลาวกว่าเพียวกลางหาพุ่นน่ะพี่สร้างฮื้อกว่าให้ เครื่องบินก็มี จรวดก็มีเหมือนเปิ้น
จ้างหยาบซ้างไอ้น้องพี่สั่งเอาขี่ม้ากว่าเออ
มาไอ้สังให้ก็ฮอดเนอเรือนเนอลาวพุ่น
ก็มาร่วมวินนั่นน่ะ เมืองปั่นเฮาในมันมีมาร่วมวินจะแหน่น้องพี่สั่งเอากว่ามาร่วมวินที่ลอยหัวมาพุ่นแน่เออ
ที่ลอยบ่มาพุ่นมันมาเฮ็ดตับไว้อำจะห้าพี่สร้าง กว่ากำยามมันยอบกว่าหับช่อเออ
อ่า มาร่วมวินโอ้ไอ้น้อง เฮาเตืองเฮาเก่าที่เฮือนในก็แล้วเออมันมาหากล้วยมันแน่ ห้ามตับลูกขอที่ลอยหัวมาพุ่นหนอ
อ้อ ว่านั้นคาฮ่า
เออ ว่าไหนอะวะ
ก้อยน่ะ ความคนขี้ร่วมของเฮาแน่จ๋องเตมีแถวห้าพี่สร้างว่า
อ่ามีมีก็มันอยู่ที่ก้นหักก้นสูงถอนมันหนาน้องก็ ว่ามีคนติดตามคนปันแห้งก็เฮ็ดออกมาแทงอะไรหนาจะเป็นหัง
ฮะ ตึกได้เฮ็ดออกมาแถวห้าพี่สร้าง
เออก็ว่าน่ะนะ
มาส่งคาผู้ฮักเสียงเพลงเสียงความเฮาเขากูก็กูคน วายเสความมันในออกยาว เตมีความเหม่อเหม่อ ใส่จื่อว่าสิบแปดก็หันว่าในอ้อ อ้อแก่นดอ ไปถ่อมไปยินไปปันแห้งกันเลยค่ะ หมายสูงค่ะ。